จากคลิปที่แล้วที่ลงไปก็คือของตัว แซด เอ็กซ์ หก อาร์ ผลตอบรับก็คือดูดีนะ ดูดี แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้าคันนี้ แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์
Eu vou chorar uma luva contação bel vou viver mania vibração e na fonte dos truncasa te dá dia não dá.
น้องคนที่สามของตระกูลคาวา นี่เลยบอกเลยว่าช่ำๆกล้วยทอดสองถุงแน่นอนบอกเลยตัวนี้ขอเล่าประวัติก่อนแล้วกันว่าจับเจ้าตัวนี้เนาะเจ้าตัวเนี้ยมันจะเป็นในซีรีส์เก่าก็คือจะเป็นเจ้าตัว แซด เอ็กซ์ อาร์ สี่ร้อย มันจะเป็นเปิดตัวแรกในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า มันจะเป็นตัว H ตัว L เครื่อง สามเก้าเก้า คาบูเนาะถ้าใครทันยุคนั้นนี่คือแบบว่าคุณไม่เด็กแล้วนะคุณนี่อายุน่าจะประมาณสักสี่สามสิบสี่สิบได้แล้ว เพราะบอกเลยว่าเจ้าคันนี้มันก็ถือว่าเอาตำนานอย่าง รุ่นเก่ามาทำใหม่เนาะโดยคำว่าดีไซน์โฉมอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นตามสไตล์ของปีนี้อยู่แล้วปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบสี่ อะไรประมาณนี้มาไกลพอสมควรจากที่เป็นตำนานยุคคาบูเรเตอร์มี ram air แบบแปลกๆเหมือนสมัย เอ็น เอส อาร์ ห้าร้อย เอ็น อาร์ สองห้าศูนย์ เอ็น อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือ เค อาร์ จนมาสู่สภาพเนี้ยท่านผู้ชมคุณดู คุณดูทั้งเฟรมทั้งเครื่องทั้งการเล่นลายของเขา เปลี่ยนไปแทบทั้งหมดนะครับมาพูดถึงสเปคเจ้าคันนี้ดีกว่าคันนี้เคยทำคลิปไปแล้วตอนเอ่อช่วงหนึ่งที่ผมนั่งคุยกับเพื่อนระหว่างเจ้าคันนี้กับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ โฟร์ มาคุยสเปคคันนี้แบบเจาะลึกสักนิดนึงแล้วกันเนาะมาดูช่วงช่วงหน้าช่วงหน้าเราได้เบรกเป็นของ Kawasaki คู่ตัว นะเป็นเบรกคาวา นะมี เอ บี เอส โช้คเป็นโช้คของโชว่า สี่สิบเอ็ด มิลหัวทองปรับอะไรไม่ได้เลยแต่ก็ถือว่าน่าจะเป็นแบบ เอ่อเป็นซีรีส์ของเขาที่เขาปรับมาให้อยู่แล้วชิล ชิลเดิมโรงงานชิลสไตล์อย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็มี ram air แต่ก็มาดู ram air หน่อยเดินหน่อยนะวันนี้ ram air ram air นี่ได้พอๆกับเจ้าตัวรุ่นพี่อย่าง เอ่อ แซด เอ็กซ์ หก แซด เอ็กซ์ สิบ ในปีนี้เลย นะครับมาแล้วมาดูที่ประกับแฮนด์ ประกับแฮนด์ดีไซน์ใหม่ของ Kawasaki นะฮะเจ้าตัว สี่ร้อยละกันเขาเขาเรียกสี่ร้อยเนาะก็จะเป็นประกับอย่างนี้ นี่ off ลานไอสวิตช์ on off อยู่อย่างนี้พอเราสตาร์ทก็ดันลงปื๊ดติดแล้วอย่างนี้ก็ select มีโหมดนู่นนี่นั่นมีการเซตนู่นเซตนี่เซตนั่นหลายอย่างในในประกับแฮนด์ทางด้านซ้ายมีแลบมีนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายต่อสมาร์ทโฟนได้และเขาเคลมว่าคันนี้ ถ้าอากาศเข้า ram air มากๆแรงม้าเพิ่มแรงม้าโดยรวมของคันนี้เนาะ เอาที่แบบว่าเขาวัดได้ละกันก่อนที่จะเปิด ram air ก็จะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบห้าแรงบิดนี่น่าจะหกสิบกว่าตัวได้โดยประมาณเนาะโดยประมาณ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ ram air เต็มที่แบบดูดอากาศเข้าเต็มๆเนี่ยขึ้นไปเจ็ดสิบเจ็ด ถือว่าโหดนะ ก็เห็นฝรั่งหลายๆคนเขาเอามาเทียบกันระหว่างเจ้าคันนี้กับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ ของฝรั่งเนี่ยผมดูไม่ออกว่าใครจะกินใครแต่ถ้าถามใจผมอะผมว่าน่าจะเป็น ซี บี อาร์ มากกว่า เพราะ ซี บี อาร์ ต้องแรงมากเลยก็เก้าสิบกว่า แปดสิบ กว่าตั้งแต่สอง gen แรกๆที่เปลี่ยนหน้าใหม่มาไม่ใช่ตัว หกห้าศูนย์ เอฟ หกห้าศูนย์ เอฟ เป็น แปดสิบกว่าแรงม้าแต่ถ้าที่จะเจ็ดสิบกว่าก็ถือว่าเบียดเบียดกันอยู่ แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ที่ผมบอกครับมันกินกันไม่ได้แน่นอน ห่างกันสิบ ยี่สิบตัวเนาะ แล้วมาดู เครื่อง เครื่องนี้ผมดูทรงแล้วน่าจะเป็นบล็อกเดียวกับเจ้าตัว สองห้าศูนย์ นะ คิดว่างั้นนะอาจจะอาจจะบล็อกเดียวกันแต่แค่ ปรับปริมาตรลูกสูบให้มันแบบใหญ่ขึ้นอะไรขึ้นแบบคือลือขึ้นได้ดูการเล่นลายครับ เหมือนเจ้าตัวใหญ่ๆหลายๆค่ายบล็อกจะอย่างนี้เลยนี่เนาะฝั่งนี้มีการเล่นเฉดเล่นลายสวยๆเนาะมีนี่ช่องลมออกอะไรออกแบบแอโร่โคลศาสตร์ของเขาสไตล์เขา แล้วท่อเขาบอกว่าท่อเดิมเป็นท่อที่นุ่มแต่ทุ้มผมก็แปลกใจเหมือนกันผมไม่เคยสตาร์ทฟังหรอก คันนี้ไม่ตอบแบบไหนผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า มาดูช่วงหลังกันบ้าง นะจ๊ะ ช่วงหลังเบรกเป็นของนิสซินมี เอ บี เอส นะแล้วก็เป็นสวิงอาร์มเนี่ยเป็นสไตล์แบบดีไซน์ใหม่ของเขา ก็คือแบบดีไซน์อย่างเงี้ยเป็นป้องๆผมว่าแข็งแรง แข็งแรงมากยางยางเป็นร้อยหกสิบ ก็เทียบเท่ากับเจ้าตัว Versys Z Ninja ตัวหกห้าศูนย์นะครับจอเป็นจอ L จอเป็นจอ ที เอฟ ที Full แล้วตอนนี้เปลี่ยนใหม่จอเป็นจอ ที เอฟ ที กุญแจกุญแจก็เป็นแบบใหม่ของ Kawasaki เนาะนี่ แบบเดิมนี่กุญแจบ้านผมบอกเลย แต่ว่าฮะ ก็สไตล์เนี้ยสวยแล้ว มาประมาณนี้ ถังน้ำมันอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ลิตรเพราะว่าผมดูแล้วถังมันเล็กมากถังมันเล็กกว่ารุ่นพี่เขาตัวหก ก็ตัวหกสามหก ถังเล็กกว่าแต่ก็ประมาณสักสิบหก สิบห้าถึงสิบหก ลิตรสูงประมาณแปดร้อยมิลลิเมตรก็แปดสิบเซนท่านไหนที่เล็งๆอยู่ก็ ดูได้ลองมาดูเองแล้วกันนะศูนย์อยู่ที่พิษณุโลก อินโดจีนอินโดจีน มาดูเอามาเดี๋ยวผมลองคล่อมให้ดูส่วนสูง ว่าผมจะเป็นยังไงไม่บอกส่วนสูงละขี้เกียจพูด เต็มเท้าคุณคิดว่ารถเล็กไหมล่ะถ้าบอกผมผมนี่เป็นคนตัวใหญ่นะอ้วนเนี่ยอ้วนจริงๆนะ แล้วก็สูงประมาณร้อยแปดสิบกว่าๆเนี่ย คุณคิดว่ามันดูดีไหมสำหรับคนไซส์นี้ ซึ่ง Kawasaki เขาทำไซส์นี้มาเพื่อไม่ให้เกินคนที่ไม่เกินส่วนสูงไม่เกินร้อยแปดสิบใช้ได้แต่ส่วนผมว่าถ้าเกินเนี่ยมันจะดูรถเล็กๆไปนิดนึงอาจจะนิดนึงนะ ไม่ค่อยหมอบเท่าไหร่ไม่ค่อยหมอบเท่าตัวพี่เขาตัวหกสามหกก็ถือว่าหมอบนิดเดียวแต่ไม่ได้หมอบเท่า ทั้งมุมมอง การขับขี่แบบทรงสปอร์ตก็ถือว่าโอเคมีเว้าคางให้แล้วอะไรให้แล้วปกติเนาะสไตล์รถเขาเบาะคนซ้อน เชิดมานิดนึง ไม่ถือว่าเชิดมากดูท่านั่งขี่เป็นอย่างนี้ ตอนขี่ผมรู้สึกได้ว่าขาเราจะกระชับสัก ส่วนหนึ่งเนาะมันจะไม่ได้กระชับมากเท่าตัวหกสามหกแต่ก็ถือว่ากระชับเจ้าคันนี้ มันจะดูดีเลยแหละเนี่ย ถือว่าโอเคจอดติดไฟแดงขาเดียวได้อะไรได้จะเหยียบเบรกข้างนี้ก็ได้ เนาะก็ถือว่าโอเคอยู่กับมุมมองหลายอย่างกระจงกระจก โอเคแล้วนะครับ กับเจ้าคันนี้เนาะหกเฮ้ยสี่ร้อยซีซี สี่สูบ เสียงหวานรอบนี่น่าจะปาดไปเกือบหมื่นหกหมื่นแปดได้ถือว่าสวยเป็นอีกคันหนึ่งที่สมราคาจริงๆเปิดราคาที่ประมาณสักสองแสนกว่า โดยเดานะเพราะว่าตอนนี้คือทางศูนย์ยังไม่ได้แปะป้ายมาผมก็เลยไม่ได้เช็คว่าราคาเท่าไหร่ นะครับก็ประมาณนี้แล้วกัน เออลืมบอกอย่างหนึ่งว่าทางศูนย์จะมีสองสีแล้วมีสีดำแล้วก็สีน้ำเงินเล่นลายอยู่ตรงนู้น ขึ้น stand อยู่เดี๋ยวจะใส่ insert ให้อีกทีหนึ่ง ว่าอีกตัวหนึ่งอยู่นู่นนะไปดูในคลิปเอา นะครับ ก็สำหรับวันนี้เจ้าตัว สี่ร้อย อาร์ คันนี้ไอ้ สี่ อาร์ คันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละน่าจะมีเพียงเท่านี้เพราะว่ามันก็ ดีไซน์นี่ใครๆก็เห็นมาแล้ว top speed คุณก็ไปหาดูได้เพราะว่าเราไม่อยากใช้รถศูนย์เขา นะแค่รถเราก็หนักพอแล้ว สำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบายครับผมเย้
Black Lion.